ประวัติความเป็นมาของ COKE นะคะ ในปีคริสตศักราช 1886 ดร.จอห์น เพมเบอร์ตัน เขาได้คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติที่ให้กลิ่นและรสชาติต่างๆ ที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก นำมาผสมผสานคิดค้น จนได้เครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครนั่นคือโคคาโคล่าค่ะ คนไทยส่วนมากเรียกกันติดปากว่า COKE ในปีคริสตศักราช 1892 กลายมาเป็นบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ และในปีต่อมาพุทธศักราช 2502 กลุ่มนักธุรกิจไทยสารสินเคียงศิริ และบุญสูงได้ร่วมกับบริษัทโคคาโคล่าเอ็กซ์ปอร์ตคอร์ปอเรชั่น เปิดบริษัทผู้บรรจุขวดรายแรกของประเทศไทย ในนามบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด เพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายใต้การกำกับดูแลกิจการ การบริหารธุรกิจในรูปแบบครอบครัว เพื่อสร้างความสุขให้กับคนไทยได้สัมผัส
ลักษณะของธุรกิจน้ำอัดลม ธุรกิจแบบตลาดผู้ขายน้อยราย ผู้ขายแต่ละรายจะขายสินค้าเป็นจำนวนมาก เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนสินค้าทั้งหมดในตลาด สินค้าของผู้ขายแต่ละรายมีลักษณะที่แตกต่างกัน เช่นสีแต่ละยี่ห้อมีลักษณะที่แตกต่างกันไปแต่สามารถใช้ทดแทนกันได้ ผู้ขายแต่ละรายจะมีอิทธิพลต่อการกำหนดราคาและจำนวนสินค้าของผู้ขายคนอื่น ๆ ในตลาด
หลักการดำเนินธุรกิจของ COKE นะคะ ผู้ประกอบการได้วางแผนธุรกิจสำหรับอนาคต เพื่อควบคุมธุรกิจจากบนลงล่างค่ะ ทั้งนี้เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของบริษัท และในปี 1980 COKE ได้เปลี่ยนจากการใช้น้ำตาลอ้อยมาเป็นน้ำตาลฟรุกโตส COKE ได้ขยายกิจการไปยังตลาดเครื่องดื่ม North CSD ซึ่งประสบผลสำเร็จอย่างมาก ต่อมา COKE เริ่มซื้อกิจการบอตเตอร์มาเป็นของตนเอง และได้ก่อตั้งโค้กโคลา เอ็นเตอร์ไพรส์เซล CCE ซึ่งเป็นบริษัทบอตเตอร์ที่อยู่ในเครือของ COKE นอกจากนี้ COKE มองตลาดต่างประเทศมากขึ้น เพื่อการเติบโต ในปี 1991 ถึงปี 2000 ได้บุกตลาดจีน อินเดีย ยุโรปตะวันตก และ COKE ยังได้ชื่อที่เป็นสากลสำหรับวัฒนธรรมของชาวอเมริกาด้วยค่ะ การกำหนดราคาในตลาด COKE จะกำหนดโดยผู้นำตลาดที่มีอำนาจตลาดจากการครองส่วนแบ่งตลาดร่วมกันสูงสุด เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาด้านราคา ผู้ผลิตขนาดกลางรายย่อยจึงยอมให้ผู้ผลิตขนาดใหญ่เป็นผู้นำราคา การตั้งราคา COKE ถ้าโค้กมีการเปลี่ยนแปลงราคาแม้แต่เพียงนิดเดียวก็จะส่งผลให้ปริมาณการบริโภคเปลี่ยนไปอย่างมากค่ะ การกำหนดราคาของโค้กในตลาดนะคะ ขนาด 6 ออนซ์ราคาขวดละ 6 บาท ขนาด 6.5 ออนซ์ราคาขวดละ 6 บาท 50 สตางค์ ขนาด 10 ออนซ์ราคาขวดละ 8 บาท ขนาด 15 ออนซ์ราคาขวดละ 9 บาท ขนาด 21 ออนซ์ราคาขวดละ 12 บาท ขนาด 35 ออนซ์ราคาขวดละ 17 บาท ขนาด 250 ซีซีคูลแฮนด์ขวดละ 10 บาท ขนาด 500 ซีซี ขวดละ 17 บาท ขนาด 325 ซีซี กระป๋องละ 14 บาท ขนาด 1.25 ลิตร ขวดละ 26 บาท ขนาด 2 ลิตร ราคาขวดละ 38 บาทค่ะ
ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจน้ำโค้ก 1. ภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนเมื่อเศรษฐกิจแย่ลงย่อมมีผลต่อการบริโภคของประชาชน จึงต้องบริโภคอย่างจำกัด 2. การแข่งขันที่รุนแรง ทั้งตลาดเดิมและเครื่องดื่มใหม่ๆที่พยายามเข้ามาเรื่อยๆ ทำให้การครองส่วนแบ่งการตลาดจำนวนมากยากยิ่งขึ้น 3. ค่านิยมของผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพมากขึ้น ทำให้ผู้บริโภคลดการบริโภคโค้กลดลงเพราะไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และให้ความสนใจกับสินค้าให้ผลดีกับสุขภาพ 4. การเผยแพร่ข่าว ความผิดพลาดในการผลิตทำให้เกิดความเสียหายกับตราสินค้า ผู้บริโภคอาจไม่เชื่อพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป